ไปกันต่อเลยนะครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับก็ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สี่แล้วสำหรับชุดแนวทางของเรา มานานๆนานๆทีมาเจอกันก็ลงไปยาวๆเลยนะครับสำหรับชุดแนวทางของเรามามาดูชุดที่เราพูดกันว่าจะมาลงให้กับเพื่อนๆสมาชิกก็คือชุดที่ว่าเดินดีบนล่าง ว่าจะได้ชุดไหนนั้น ก่อนที่จะไปดูแนวทางเราก็มาฝากคำเตือนกันก่อนนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพราะว่าทุกๆแนวทางเป็นแค่การคำนวณสถิติย้อนหลังความน่าที่จะเป็นเท่านั้นดังนั้นแล้วชุดแนวทางตัวเลขเราเองก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าจะต้องออก ทุกๆงวดเสมอไปมันก็มีหลุดมีเข้าเป็นธรรมดาดังนั้นแล้วก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆสมาชิกอีกทีนึง มาก่อนที่จะมาดูชุดนี้กันเราก็มาดูชุดเด่นบนของเราชุดนี้กันก่อน ก็คือ จะเป็นเด่น แบบสี่ตัวและสามตัวสถิติก็ถือว่า โอเคนะ ก็ มาเข้าไอ้ชุดที่ว่าเดินเข้ามาก็มาเริ่มเข้า ตั้งแต่ไอ้ชุด ชนกันนี้ก็มาเข้าตั้งแต่ชุดนี้มาก็คือ มาทั้งสิบทั้งหน่วยแล้วก็มาหน่วยมาหน่วยมาหน่วย ชนเจ็ดมาหน่วยชนเจ็ดก็มาหน่วย แล้วก็ชนแปดมาสิบหน่วยก็คือสามแปดแปดแล้วก็มาชนอยู่ที่เลขสามก็มาอยู่ที่หลักร้อย แล้วก็งวดล่าสุดที่ผ่านมาก็มาชนกัน อยู่ที่เลขห้าก็มาที่หลักสิบ ส่วนงวดนี้นั้นเด่นก็คือจะชนกันเพราะว่าตัวเลขมันยังเป็นตัวเดิมอยู่ก็คือหลักหมื่นของเราก็ยังคงเป็นเลขห้าเหมือนเดิม ดังนั้นแล้วการคำนวณตัวเลขมันก็จะเป็นชุดเดิมก็คือสี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็ห้า หก เจ็ดดังนั้นแล้วชุดห้า หก เจ็ดนี้ถือว่าเด่นขึ้นมาอีกทีก็เด่นขึ้นมาอีก หลายสูตรแล้วนะสำหรับชุดเนี้ย ห้า หก เจ็ดของเราชุดนี้ หลักการคำนวณก็เหมือนเดิมก็คือเราจะใช้หลักหมื่นคูณสามบวกด้วยเก้าคงที่ก็คือ ห้า สาม สิบห้า ห้าบวกเก้าก็ได้เท่ากับสี่ก็เดินแต้มไปสี่ ห้า หก เจ็ดส่วนชุดนี้ก็เป็นชุดตายตัวของเราก็คือหลักหมื่นเดินแต้มก็ห้า หก เจ็ดดังนั้นชนกันอยู่ที่ห้า หก เจ็ดชุดห้า หก เจ็ดชุดนี้มาชนกัน ชุดสองแล้วก็ชุดสามนะชุดนี้พยายามเกาะให้แน่นๆเลยนะชุดนี้ห้า หก เจ็ดเนี่ย นี่ เกาะให้แน่นๆเลยแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือชุด สาม สี่มาชนกันอยู่ที่สาม สี่ แล้วก็จะเด่นเน้นขึ้นมาหน่อยก็คือสามเห็นไหมชนกัน สาม สี่ก็ชนกันมาสองก็ชนกันมาเอ้ายังไงยังไงเดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งส่วนชุดนี้เอามาฝากให้เพื่อนๆแล้วก็มาดูชุดนี้กันเลยต่อกันชุดนี้กันไปเลยทีนี้ ก็คือชุดนี้ ก็ถือว่าเดินมาดีนะ สถิติชุดนี้ถือว่าตัวเลขที่สำคัญตัวเลขมันน้อยชุดด้วยดิ มามาดูว่าจะได้ตัวไหนนั้นก็คือตัวเลขที่ออกก็คือ ห้า ห้าเก้า สามห้าสอง แล้วก็สองศูนย์นะ ครั้งที่หนึ่งก็คือสามสี่เก้า หนึ่งสามสี่นะ หนึ่ง สามสี่ แล้วก็สามศูนย์เจ็ดนะ สามศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์สี่สี่ อ่ะ สูตรแรกของเราก็คือ เราจะใช้ หลัก หน่วยล่างก็คือเลขศูนย์บวกกับหน่วยคอหนึ่งก็คือเลขเก้า ชุดนี้หลุดหลุดไปนะเดี๋ยววงกลมให้ก่อนอันนี้มาสองตัว มาบุญตามเป้า ไม่มีพลาด อ่ะชุดนี้ก็ถือว่าหลุดไปก็ไม่เป็นไร สถิติเขาก็เดินมาดีก็หลุดไปอย่างชุดนี้ก็หลุดหลุดมามาเข้าสองตัวก็ไม่แน่นะชุดนี้อาจจะมาสองตัวอีกใครจะไปรู้ใช่ไหมครับเพื่อนๆก็ให้โอกาสเขาหน่อยจะไม่มีสูตรใดหรอกไม่ว่าสำนักไหนจะไม่มียาวตลอดหรอกก็ต้องมีหลุดกันบ้างนะเพื่อนๆก็พิจารณาดูเอา หลักการคำนวณก็ง่ายๆนะเราใช้หลักหน่วยล่างก็คือเลขศูนย์บวกด้วยหลักหน่วยคอหนึ่งหลักหน่วยคอหนึ่งก็คือเลขเก้า ก็เดินไปเลยนะครับก็คือเก้า ศูนย์ มา มาดูไอ้ชุดที่สองกัน ชุดที่สองนั้นเราจะใช้หลักหน่วยคอหนึ่ง หลักหน่วยข้อหนึ่งก็คือชุดนี้แล้วก็สิบข้อสอง สิบข้อสองก็คือตัวนี้ ก็คือเก้าบวกสามก็ได้เท่ากับ สองและสาม สอง และสาม เอ๊ะทำไมมันได้ตัวเดิมโอ้ โอ้ตัวเดิมเนาะเพื่อนเนาะ ตัวเดิมเห็นไหม งวดที่แล้วหนึ่งศูนย์เก้าอันนี้สามสี่เก้าอันนี้สองสามหนึ่งอันนี้ หนึ่งสามสี่โอ้ได้ตัวเดิมมามาดูตัวชุดที่สามกัน ได้ตัวเดิมนะสอง สามก็ไม่ต้องบอกนะเพื่อนๆก็น่าจะรู้นะว่าจะเป็นบนหรือล่าง มาดูชุดนี้ ชุดที่สามก็คือหลักพัน หลักพันก็คือเลขเก้า เก้าอะไร เก้าบวกกับหน่วยคอสี่ เก้า นี่ ก็คือหน่วยคอสี่ก็คือเก้าบวกสี่ก็ได้เท่ากับสาม และสี่ อือเป็นไงเพื่อน สามและสี่ สามและสี่ สามและสี่อันนี้ ผมฟันให้บน อันนี้ก็บน แต่ว่า สองและสาม สาม และสี่อันนี้ผมแถมให้ล่างด้วยนะเด่นล่างด้วยดิ แต่ว่าสองและสามนี้เอาเป็นบนไปอันนี้บนเน้นบนกันที่ล่างนะสำหรับชุดนี้ส่วนชุดนี้นะ บนเราติดไหม ติดศูนย์ เอาอย่างนี้ก็ได้ตัวนี้ เข้ามาบนดี ชุดนี้ เอาเป็นบนไปก็แล้วกันก็คือบนเราจะเน้นบนทุก เราจะเน้นบนทุกสูตรเลยนะก็คือสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามทั้งสามสูตรนี้เราจะเน้นบน ลองลองไว้ที่ล่างหน่อยเพราะว่าชุดสอง สาม สี่ มันก็ยังมาเด่นชนกันอยู่ที่สาม สี่ สอง สามก็คือชุดเนี้ยสอง สามแล้วก็สาม สี่ก็ยังมาชนกันเห็นไหมเพื่อน เราก็เลยเน้นไปที่บนส่วนล่างเรายังไม่ได้ลงไปเลยนะเดี๋ยวเราค่อยมาเปรียบเทียบชุดล่างของเราอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นชุดไหนเอาแคปหน้าจอชุดนี้ไว้ก่อนก็คือบนเน้นบนเลยนะทั้งสามชุดนี้มาดูชุดนี้กันของเราทีนี้ แคปหน้าจอกันหรือยัง แคปหน้าจอไว้ก่อนเอาไว้ดูนะเพื่อน มาดูชุดนี้ ก็ เข้าบนตามเป้านะก็คือเข้าที่ห้าส่วนนี้ก็ หลุดไปเป็นธรรมดาไปก็ไม่เป็นไร แต้มสี่ให้หน่อย มาดูสิว่าเราจะมาชนกับชุดของเราบ้างไหม ก็คือ ห้า ห้า เก้า สาม ห้า สองแล้วก็สอง ศูนย์แล้วก็สาม สี่ เก้า สาม สี่ เก้า หนึ่ง สาม สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ มาดูสูตรที่หนึ่งกันสูตรที่เข้าก็ถือว่าเดินมายาวนะสถิติของเขา ก็ถือว่าเดินมายาวชุดเนี้ย ส่วนมากจะมาบน <coughs> แต่งวดนี้จะมาบนหรือล่างอ่ะมาดูกัน ก็คือ เราจะใช้ หลักแสน บวกกับหลักสิบคอสองนะ หลักสิบคอสองก็คือ ชุดนี้ เดี๋ยว นี่ สิบคอสองก็คือตัวนี้ ก็คือห้า ก็คือแปด แปดแล้วก็ เก้า ส่วนสูตรที่สองนั้นก็คือ เราจะใช้หลักพันนะหลักพันตัวนี้ก็คือเลขเก้า มาบวกกับ นี่ก็จะได้เท่ากับ แปดติดแปดติดเก้านี้ผมว่าน่าจะลงล่างหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนอันนี้เก้าและศูนย์ เก้าอันนี้แปดเก้า อันนี้เก้า แล้วก็ศูนย์ มาดูที่ชนกันหรือเปล่า เออมาชนกันอยู่ที่เก้าศูนย์อยู่ชุดหนึ่งแปดเก้าศูนย์ มาชนกันอยู่แปดเก้าศูนย์ดังนั้นแล้วชุดนี้ ผมคิดว่าให้จะลงล่างนะเดี๋ยวลงให้ก่อน เอาชุดนี้ผมให้ล่างไปแล้วกันเพราะว่าบนเรามันไม่ติดยังไม่ติดเลยตัวเด่นเรายังไม่ติดชุดนี้เลย มันจะเป็นชุดไหน แล้วยังไงยังไงก็มาพิจารณาดูอีกทีหนึ่งเอาไปพิจารณาดูนะสำหรับอันนี้เราไปเน้นอยู่ที่บนนะสำหรับชุดนี้ส่วนศูนย์และเก้าก็มาติดศูนย์ของเราอยู่ ติดศูนย์ก็ไม่แน่นะเพื่อนศูนย์เขาน่าจะกลับมาบน เพราะว่าศูนย์เขาเพิ่งออกไปศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าแล้วก็เว้นงวดเว้นงวดมาก็ไม่แน่นะศูนย์อาจจะกลับมาบนอีกก็ได้เอายังไงยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งส่วนคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆแล้วค่อยมาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ